พามาชมงานติดตั้งนะครับจอ Android All New d-max นะฮะ มาดูนะฮะตอนนี้ติดตั้งกล้องถอยและกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับเข้าเกียร์ถอยฮะ จะเห็นด้านหลังมีนะครับมีคนยืนอยู่นะครับ โอเคนะฮะตัดกล้องถอยไว้ครับดูกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ตัวนี้นะฮะไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเก่านะตัวนี้ตัวใหม่กล้องบันทึกหน้าระบบ Android แสดงผลผ่านหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับใช้แอปพลิเคชันที่ว่า Traffic Safety ครับกดเข้าไปนะฮะตัวนี้ก็จะแสดงผลถึงกล้องบันทึกหน้าแบบนี้เลยนะครับเห็นไฟกระพริบอยู่มีการบันทึกอยู่นะครับใส่ memory เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้เรียบร้อยนะฮะสามารถ back กลับได้สามารถเรียกดูไฟล์ในตัวกล้องบันทึกได้นะครับกดตรงนี้นะฮะตรงนี้แล้วกดแฟ้มเปิดออกมาครับ เราจะเห็นไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะฮะสามารถกดปุ๊บก็ จะได้ยินทั้งภาพและเสียงเลยนะครับ สามารถเร่งเสียงได้นะฮะเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยเดิมนะฮะ นี่ครับเห็นรถ วิ่งอยู่นะครับแบบนี้ฮะภาพคมชัดมากเลยนะครับ โอเคนะฮะตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับ มาดูหน้าจอในหน้าจอ Android นะครับหน้าจอแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ครบครันฮะมีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนะครับ นี่ฮะการตั้งค่าปรับ Equalizer ได้ด้วยนะครับเชื่อมต่อเพลงนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธครบครันสำหรับการใช้งานนะครับเชื่อมต่อกล้องหน้าและกล้องหลังใครอยากได้แบบนี้นะฮะหน้าจอ9นิ้ว2328ขอก็ inbox มาสอบถามน้าได้นะครับคลิปนี้น้าลาไปก่อนสวัสดีครับ